ครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพและพี่น้องประชาชน ที่รักทุกท่านครับ กับผมนายธีรัชชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและสสรังสิมันต์โรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้เราจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าในคณะกรรมาธิการ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ปี 6ไขเฉพาะ2มาตราเท่านั้นคือมาตรา 83 และมาตรา 91 นะครับ ร่างที่ผ่านรัฐสภานะครับคือร่างของพรรคประชาธิปัตย์ แก้2มาตรามีการโต้เถียงตลอดการพิจารณาเสมอคือตั้งประเด็นเสมอว่ากรณีอย่างนี้จะพิจารณาในมาตราอื่นได้หรือไม่ เพราะมันต่างจากร่างของ พรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐที่แก้ไขถึง8มาตรา นะครับและเขียนไว้ด้วยว่าแก้ไขระบบการเลือกตั้ง แต่ร่างตัวนี้ไม่ได้มีการแก้ไข ดังนั้นเกิดการโต้แย้งว่าตามข้อบังคับข้อที่114ของข้อบังคับการประชุมรัฐสภาที่ระบุไว้ว่า หลักการในการแก้ไขนั้นต้องเป็นไปโดยชัดแจ้ง ดังนั้นความชัดแจ้งของการแก้ไขของร่างที่ผ่านวาระหนึ่งมาก็คือแก้2มาตราคือมาตรา 83 และมาตรา 91 มาตรา 13 แก้ไขจำนวน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจาก500 คน350 เขต แก้เป็นเขตระบบเขต150 เป็นระบบบัญชีรายชื่อแก้เป็น ระบบเขต400 เป็น100แก้ไขมาตรา 91 เป็นเรื่องการคำนวณระบบเลือกตั้ง โดยใช้ระบบคู่ขนานเหมือนกับรัฐธรรมนูญ 40 ซึ่งมีปัญหาในเรื่องของไม่สะท้อนของ สภาพ ความต้องการประชาชนความนิยมของพรรคจริงๆหรือนโยบายจริงๆซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ พรรคก้าวไกลเสนอหลักการก็คือ ให้แก้ไข เหมือนเดิมคือ350กับ150ในการแปรยติ และ ในส่วนการคำนวณเราเสนอหลักการคำนวณแบบ MMP นั่นหมายถึงว่าระบบการคำนวณซึ่งมีสสพึงมีซึ่งเป็นจุดแข็งของรัฐธรรมนูญ 60 แต่รัฐธรรมนูญ 60 มีจุดอ่อนคือเลือกตั้งใบเดียวไม่สามารถแยกได้ ระบบ MMP ก็คือว่าเลือกตั้ง2ใบเหมือนกันครับ แต่เขต350กับ150ระบบ MMP คือเมื่อเลือกตั้งเสร็จคำนวณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อก่อน พรรคไหนได้เท่าไหร่คำนวณตัวตั้งไว้เลย เอาสสเขตได้มาหัก ถ้าเหลือเท่าไหร่ก็คือนั่นคือสสบัญชีรายชื่อ ถ้าเกินก็ได้เท่ากับสสเขต ในส่วนของการคำนวณสสพึงมีสองอย่างนี้คือเอาจุดแข็งของรัฐธรรมนูญ 60 กับรัฐธรรมนูญ 40 มารวมกัน เป็นการพัฒนาทางการเมืองที่เป็นธรรม และเรากำจัดสสปฏิเสธด้วยการให้ มีขั้นต่ำคือ 0.2 หมายถึงว่าคำนวณดูแล้วถ้าเป็นการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับ ปี 62 ก็คือ 70,000 คนนะครับ ให้พรรคเล็กมีโอกาสเติบโตได้ เป็นความหลากหลาย เป็นการสะท้อนเจตจำนงของกลุ่ม คนเล็กคนน้อย เช่น อาจจะเป็นกลุ่มเกษตรกร อาจจะมีตัวแทนของเขา เข้ามาได้ กลุ่ม LGBT มีตัวแทนเข้ามาได้ กลุ่มอื่นๆ กลุ่มธุรกิจหาบเร่แผงลอย อาจจะตั้งพรรคขึ้นมามี 70,000 คน เขาสามารถเข้ามาสะท้อนปัญหาในสภาผู้แทนราษฎรได้ แต่ครับหลักการแบบนี้ การประชุมกรรมาธิการค่อนข้างเป็นไปแบบเร่งรีบเร่งด่วนมาก 4-5 นัดจบ การจะอภิปรายอธิบายถึงระบบ MMP โดยผมโดยท่านรังสิมันต์โรมเนี่ยนะครับ ยากมากท่านปฏิพัฒน์สันติพาดาอีกท่านหนึ่ง ยากมาก ต้องใช้แรงมากและเกินถูกขัดขวางถูกอะไรสม่ำเสมอ หลังๆนี้ตอนแปรยติอาจจะพอได้อภิปรายบ้าง แต่ตอนแรกๆนี่ยากมาก เมื่อโหวตไปผ่านไปแล้วว่าเป็น 400 ร้อยแล้ว ตอนแรกนี่ยากมากจริงๆครับในการทำงานของเรา เรายืนยันเราต้องการระบบ2ใบแบบ MMP แต่วันนี้มติกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ ก็เป็นระบบคู่ขนานครับ 400 ร้อยคำนวณแยกกัน สสปฏิริษีเป็นเหมือนของแถมเหมือนเดิม การคำนวณก็อาจจะคาดเคลื่อนเหมือนเดิม แต่เราก็ยังยืนยันเสนอข้อสงวนแปรยติไว้ สิ่งสำคัญที่ต้องเราดูวันนี้ที่เป็นสาระสำคัญในการแถลงวันนี้ก็คือว่า การที่จะตีความแก้ไขเกินเลยไปหลายมาตรารวมถึงระบบเฉพาะการให้อำนาจกกต.ในการที่จะ ออกข้อกำหนดเอง กรณีที่ทำกฎหมายลูกเพื่อตามแก้ไขเนี่ยไม่เสร็จออกข้อกำหนดเองได้ ซึ่งเป็นการมอบอำนาจนิติบัญญัติไปให้ฝ่ายปฏิบัติการออกกฎหมายเอง และทำเองถามว่าประเด็นอย่างนี้เป็นประเด็นที่ชอบหรือไม่ และเป็นการแก้ไขที่เกินหลักการ ข้อบังคับข้อที่114บอกว่าต้องชัดแจ้งแต่ชัดแจ้งเป็น2หลักการหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่เรากำลังตั้งไว้ กรณีที่แก้ไขอีกต้องหลายมาตรา เช่น มาตรา 85 มาตรา 86 มาตรา 92 93 94 เหล่านี้เป็นการแก้ไขเกินหลักการหรือไม่ สิ่งเหล่านี้จะอาศัยการตีความแบบเสียงข้างมากตามอำเภอใจหรือผู้มี อำนาจในขณะนั้นเป็นช่วงๆได้หรือไม่ เพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 3 ระบุว่ารัฐสภานะครับจะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรม หลักนิติธรรมมีหลักหนึ่งที่สำคัญก็คือหลักมั่นคงหลักความมั่นคงแน่นอนของกฎหมาย หลักความมั่นคงแน่นอนของกฎหมายก็คือ จะตีความไปตามเสียงข้างมากโหวตไปทางนู้นทีทางนี้ที หรือผู้มีอำนาจสั่งให้ทำอะไรก็ทำนั้น นั่นคือไม่ใช่หลักนิติธรรมนะครับ หลักนิติธรรมคือต้องเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นปัจจัยอัตวิสัยของแต่ละคนนะครับที่ทำงานที่วิธีอยากจะต้องสำนึกถึงแล้วก็พยายามให้ดูหลักความเป็นธรรมไม่ต้องแกว่งไปแกว่งมาในส่วนนี้ กรณีอย่างนี้รัฐธรรมนูญระบุไว้ในบททั่วไปหมายถึงว่าทุกมาตราทุกกรณีในการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาจะต้องทำตามหลักนิติธรรม แต่กรณีการพิจารณาฉบับนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้พยายามตีความให้เกินเลยเหมือนกับว่าเอาร่างของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประธานโทษครับพรรคพลังประชารัฐพรรค เพื่อไทยเอามาใส่ให้ได้ทั้งที่ถูกตีตกไปแล้วในวาระที่หนึ่ง และสองพรรค ก็พิจารณาแบบค่อนข้างจะเอื้ออาทรต่อกัน และเป็นมิตรต่อกันอย่างไม่เคยมีมาก่อน ผมเคยสัมภาษณ์วันนั้นหนุ่งหนิงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคือช่วยเหลือกันแบบมากพรรคก้าวไกลรู้สึกว่าเหมือนกับถูกกันออก ซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้การจะตีความตามอำเภอใจไม่ได้ ต้องตีความตามหลักนิติธรรมขึ้นมา แต่ก็มีการแก้ไขถึงบทเฉพาะกาลอะไรด้วยนะครับก้าวล่วงเกินเลยมากมายเราจึงไม่เห็นด้วยผมได้คัดค้านในรายงานประชุมในที่ประชุมให้บันทึกชวเลขไว้ในกรรมาธิการสมาชิกท่านรังสิมันต์โรมท่านเป็นรัฐมนตรีก็ได้คัดค้านไว้อย่างเป็นหลักเป็นฐานรวมถึงพรรคอื่นก็มีนะครับก็ยังคัดค้านไว้ในส่วนนี้แต่ก็ยังเดินหน้าอย่างรวดเร็วใช้มติเสียงข้างมาก ดึงเข้าไปในส่วนนี้ ดังนั้น เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราจึง ได้พิจารณาแล้วสมควรที่จะมีการยื่นให้รัฐสภาได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าการแก้ไข ที่การตีความให้แก้เกินหลักการแบบนี้ มันชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญและหลักนิติธรรมหรือไม่โดยรัฐธรรมนูญตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่151ให้โอกาสเปิดช่องไว้โดยให้รัฐสภาเป็นผู้ตีความ และเราต้องการที่จะยื่นในวันนี้ เพื่อที่จะ ให้เป็น ยติเข้าไปก่อนหน้าที่มีการพิจารณารัฐธรรมนูญแบบนี้ในวาระที่2ที่3ในรัฐสภา เราจึงพรรคก้าวไกลและพรรคอื่นนะครับ เราได้ทำหนังสือวันนี้ นะครับ เสนอต่อประธานรัฐสภาเพื่อบรรจุเป็นวาระในการพิจารณาก่อนที่มีพิจารณาวาระ3นะครับตอนนี้ครับ ก็จะยื่นตรงนี้นะครับเรามีรายชื่อครบเรียบร้อยแล้วตามนี้นะครับเดี๋ยวทางสื่อมวลชนสามารถถ่ายเอาไปดูได้นะครับตรงนี้นะครับเรียบร้อยเราจะยื่นขอให้ตีความให้รัฐธรรมนูญช่วยพิจารณาเรื่องนี้ก่อนว่าการที่จะ ขยาย เพิ่มเติมนะครับแล้วตีความว่าเกี่ยวเนื่องทุกเรื่องเรื่องนั้นก็เกี่ยวอะไรก็เกี่ยวหมดให้อำนาจกกต.ก็ยังเกี่ยวเลยทุกอย่างเกี่ยวเนื่องหมดนะครับในส่วนนี้ มันชอบหรือไม่แล้วก็ใช้หลักนิติธรรมในการพิจารณาหรือไม่นะครับเราจะยื่นวันนี้นะครับนี่คือร่างนะครับเชิญท่านอธิบดีครับ
เรียน สื่อมวลชนและ พี่น้องประชาชนที่ติดตามทางบ้านนะครับ จริงๆต้อง เรียนว่า เหลือเชื่อไปเลยนะฮะที่การแก้รัฐธรรมนูญออกมาเป็นแบบนี้ เราไม่อยากจะเชื่อว่าเรามีบทเรียนกับการเห็นความพยายามในการสอดไส้ การแก้กฎหมายมาหลายครั้ง ทำไมครั้งนี้ยังกล้าที่จะทำอีก ตัวหลักการที่เรารับมาวาระหนึ่งนะครับ แก้ได้แค่2มาตรา แต่สิ่งที่ทำกันอยู่ใน กรรมาธิการนะครับกลับมีการแก้ไข ถึง6มาตรา และมีการเพิ่มเติมเข้ามาใหม่อีก2มาตรา นะครับ ก็เลยทำให้พวกเราทั้งที่เป็นสสหน้าใหม่นะครับเกิดความสงสัยทันทีเลยว่าเอ้า ตกลงนี่ หลักการวาระที่1ที่บอกว่าให้แค่แก้2มาตราเนี่ย มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม ตกลงว่าจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ให้มากที่สุดใช่ไหม ไม่ว่ามันจะเสี่ยง ที่จะผิดต่อข้อบังคับการประชุมเสี่ยงที่จะผิดต่อรัฐธรรมนูญอย่างไร นี่ล่าสุดกำลังพิจารณาตั้งข้อสังเกตซึ่งไปไปมามาเนี่ยมันก็คือการยืนยัน ว่าสุดท้ายเนี่ยท่านเองก็รู้สึกว่าการแก้รัฐธรรมนูญ ในรอบนี้ของชั้นกรรมาธิการเนี่ย มันเป็นการแก้ไขที่สุดท้ายมันคือการเปลี่ยนแปลง หลักการและเหตุผลที่รับมาตั้งแต่วาระที่หนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ ผมในฐานะของตัวแทนพรรคก้าวไกลพร้อมๆกับท่านธีรชัย เราจึงรู้สึกผิดหวังกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ และสุดท้ายมันจะไม่นำพาไปสู่การทำให้ประเทศนี้เนี่ยออกจากวิกฤตทางการเมืองได้ ข้อที่2ที่ผมต้อง ยืนยันว่าการยื่นของเราในรอบนี้ต่อข้อบังคับ151เพื่อให้ตีความนะครับ ว่าข้อบังคับ124เนี่ยอนุญาตให้ทำแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย เรายืนยันว่านี่คือการตรวจสอบข้อกฎหมาย ก่อนที่จะมีการพิจารณาตัวร่างแก้ไข ซึ่งเราก็หวังว่าการพิจารณาตรงนี้เนี่ยจะแล้วเสร็จไปพร้อมๆกับวันเดียวกันที่มีการพิจารณาร่างฉบับนี้ ซึ่งจะไม่ได้ส่งผลให้ตัวการพิจารณาร่างนี้เนี่ยล่าช้านะครับ นี่ไม่ใช่การตีรวนแต่นี่คือการตรวจสอบการกระทำ ที่มีความพยายามสอดไส้เข้ามาผ่านการแก้รัฐธรรมนูญ ที่เป็นอยู่ ดังนั้นนะครับการยื่นเราจะยื่นภายในวันนี้นะครับซึ่ง ตามข้อบังคับนะครับข้อ151นะครับกำหนดว่าการยื่นให้ยื่นเป็นญัตตินะครับโดยต้องมีผู้ร่วมเสนอเนี่ยไม่น้อยกว่า41คน40คนนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเรามีรายชื่อผู้ลงนามนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาชิกรัฐสภาของก้าวไกลนะครับ แล้วก็มีพรรคเสรีรวมไทย1คนนะครับ จริงๆคงจะได้มากกว่านี้ถ้าเรามีเวลามากกว่านี้นะครับแต่เบื้องต้นนะครับจำนวนเนี่ยเพียงพอต่อการยื่นเป็นญัตติ ต่อรัฐสภา นะครับแล้วเราก็หวังว่าการพิจารณาญัตตินี้จะเกิดขึ้น ก่อนนะครับแต่เป็นวันเดียวกันกับการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกเสนอโดยกรรมาธิการนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของการแถลงข่าวนะครับแต่ว่าท่านสื่อมวลชนท่านใดอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมฮะ
เรื่องนี้จะไปถึงขั้นยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความได้ไหมคะ
เบื้องต้นที่เราประชุมกันในพรรคก้าวไกลนะครับ เรายังต้องการที่จะใช้ช่องทางตามข้อบังคับข้อ151ก่อนนะครับซึ่งข้อบังคับข้อ151เนี่ย เป็นอำนาจของรัฐสภาในการวินิจฉัยชี้ขาดเกี่ยวกับปัญหาการตีความข้อบังคับนะครับเรายังไม่ได้มีการประชุมกันนะครับหรือพูดคุยกันถึงขนาดว่าจะยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เราก็เข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ย พูดกันตรงไปตรงมาเราก็ไม่อยากที่จะกระทบกระทั่งนะครับกับ พรรคการเมืองที่เป็นพันธมิตรกับเราด้วยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราอยากจะเริ่มต้นแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยคุณไพบูลย์ออกมาพูดว่ามาตรา 124 วรรค 3สามารถเปิดโอกาสแปรยติมาตรา 1 เพิ่มได้ ตรงนี้เรามองยังไง
คือผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าไอ้124เนี่ย เฉพาะผู้แปรยติ นะครับ แล้วเวลาบอกว่า ทำได้แค่ไหนเนี่ยคือเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกันนะครับมันก็อาจจะเต็มที่ก็คือว่า เปลี่ยนตัวเลขให้ตรงกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็นการแก้ไขในสาระในเนื้อหาที่เป็น เรื่องอื่นๆของมาตรานั้นซึ่งสิ่งที่กรรมาธิการกำลังทำอยู่เนี่ยคือการแตะไปแตะมาตราอื่นๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันกับหลักการที่เรารับมาวาระที่1ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยนะครับดังนั้นเรายืนยันว่าการตีความ ข้อบังคับข้อ124ในลักษณะดังกล่าวนะครับไม่น่าจะถูกต้องนะครับจึงขอให้ทางสภา วินิจฉัยเดี๋ยวพี่ธีรชัยอยากจะเสริมไหมฮะครับ
ขออนุญาตเสริมในส่วนคำถามที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ถามเมื่อสักครู่นะครับ124คือสมาชิกที่ไม่ได้เป็นกรรมาธิการ นะครับสามารถแปรยติคือเปลี่ยนจากที่ร่างรับมาหลักการมาเปลี่ยนไปไม่เห็นด้วยแล้วเปลี่ยนไปในส่วนนี้ ในความหมายแบบนี้นะครับ แต่การพิจารณาของกรรมาธิการเนี่ย ไม่ได้พิจารณา124ก่อนเลยนะครับ การพิจารณาเปลี่ยนเพิ่มเติม แก้ไขเนี่ย 5-6 มาตราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็นการเสนอโดยกรรมาธิการนะครับ โดยกรรมาธิการเสนอขึ้นมาแล้วกรรมาธิการก็มีมติว่าให้แก้ไขตามนี้ นะครับ แต่แล้วก็ผู้แปรยติมาบอกว่าถ้าไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการให้สงวนไว้ ไม่ใช่เริ่มจากการแปรยติของกรรมาธิการในการแก้ไขตาม124ตามที่อ้างเลยนะครับเป็นการเสนอโดยกรรมาธิการเองนะครับในการพิจารณาทุกมาตราที่เพิ่มขึ้นมานะครับดังนั้นจึงขอเรียนว่าการอ้าง124โดยอ้างบอกว่าผู้แปรยติแปรยติได้เนี่ยยังจะคลาดเคลื่อนต่อวิธีปฏิบัติที่เป็นจริงในคณะกรรมาธิการที่พิจารณากฎหมายฉบับนี้ครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามครับขอบคุณครับ41 คน
41ครับเดี๋ยวถ่ายได้เดี๋ยว
ครับ
มีเสรีรวมไทย
มีก้าวไกล40เสรีรวมไทย1
ครับตอนนี้มันหาตัวยากเพราะว่าไม่ได้มา
40ครับ
เสรีรวมไทย1
ครับ41
เพราะว่าเนื่องจากว่าสมาชิกไม่ได้มาที่นี่อยู่ต่างจังหวัดนะเลยเรารวบรวมไม่ได้แต่ตอนที่ได้ตอนนี้เนี่ยจากเมื่อวาน คุณณภาพร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่างพรรคร่วมอื่นๆอย่างพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆที่ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคอนาคตใหม่ เขามีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ แก้เอา
เดี๋ยวผมส่งให้